โอเคนะครับ มาดูแนวทางฮั่งเส็งนะครับ ตัวฮั่งเส็งตอนนี้ผมยังไม่ได้ลง Data นะครับ แต่ว่าจะลงไว้ให้ในไลน์กลุ่มทุกวันแล้วนะครับ ฮั่งเส็งวันที่ สิบแปดวันอังคารนะครับ สองตัวบนนะครับ เลข ห้าศูนย์หก นะครับ ตัด ศูนย์หก นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวเหมือนกับนิเคอิกับจีนนะครับ ก็คือเอา ศูนย์หก บวก ยี่สิบสี่ ได้ สามสิบ นะครับ ศูนย์หก ลบ ยี่สิบสี่ ได้ แปดสิบสอง นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ แปดสองแปดสาม ถึง เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หก ถึง สองเก้าสามศูนย์ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะสุ่มตัดทิ้งบางตัวเอาเองได้ตามสะดวกนะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มันมีใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็มันมีสองรอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ตามตามตัวอย่างในตารางนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลฮั่งเส็งนะครับ ของวันอังคารกันนะครับ สองตัวบนนะครับ